สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้นะเรามาดู ประกาศรับสมัครสอบนะครับของสำนักงานศาลปกครองนะครับอันนี้เขารับสมัครสอบเป็นข้าราชการนะฮะ ข้าราชการเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเนาะ นะฮะก็คือจะมีสถานะเป็นข้าราชการที่จะต้องทำงานนู่นแหละถึง60ปีนู่นแหละถึงจะเกษียณนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสำนักงานศาลปกครองนะต้องบอกกันนะว่ารับคนที่ผ่านภาคกแล้วหรือรับคนที่ผ่านภาคกของสำนักงานศาลปกครอง นะครับเท่านั้นนะ ก็คือผ่านภาคกกพก็สมัครได้ผ่านภาคกของสำนักงานศาลปกครองก็สมัครได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้มีภาคกเนาะก็จะสมัครสอบตำแหน่งนี้ไม่ได้ นะครับรอบนี้รับเยอะเหมือนกันนะ ศาลปกครองรอบนี้รับเยอะเหมือนกัน รับประมาณ106 อัตรานะครับในตำแหน่งเจ้าพนักงานขออภัยครับในตำแหน่งพนักงานคดีปกครอง นะครับเงินเดือนใหม่แล้วเนี่ย เงินเดือนใหม่เลย 16,500 บาทนะครับชื่อตำแหน่งเท่มาก พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ นะครับโอเคนะ106 อัตรานี่คือ แต่ว่าวุฒิเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะทุกคนนะวุฒิเนี่ยจะจำกัดเฉพาะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์นะครับจะ3วุฒินี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นพวกบริหารธุรกิจการจัดการหรืออะไรพวกเนี้ยจะสมัครสอบไม่ได้ นะฮะก็ในอันเนี้ยเป็นประกาศรับสมัครสอบเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ดูเนาะ เสียงอาจจะยังเป็นแปลกๆนะทุกคนนะผมเพิ่งหายไข้วันนี้วันแรกเลยก็เลยมีพลังในการมาทำคลิปนะครับอ่ะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่น้องบอกญาติพี่น้องมาลองสมัครดูครับ หน่วยงานนี้ก็คือเงินเดือนดีแล้วก็มีเงินตอบแทนพิเศษด้วย นะครับมีเงินตอบแทนพิเศษด้วยสตาร์ทเข้าไปเนี่ย 16,500 ใช่ไหม ทำงาน6เดือนเนี่ยบวกอีกนะครับพ้นทดลองงานแล้วบวกอีกนะบวกไปบวกมาก็น่าจะประมาณ 20,000 กว่า นะครับอันนี้เป็นลักษณะงานที่จะต้องทำ นะครับใครสนใจสอบก็ไปศึกษาดูได้ นะครับรับคนที่มีสัญชาติไทยนะ จะสัญชาติไทยด้วยวิธีใดก็ตามนะขอเป็นสัญชาติไทยก็พอ นะครับ อ่ะต่อมาที่น่าสนใจคือเดี๋ยวเปิดดูก่อนอันนี้ผม อ่ะอันนี้เป็น ขอบเขตที่เขาบอกว่าเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง นะครับอย่างที่บอกนะ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์นะครับจากสถาบันที่กพ.รับรองก็คือว่า มหาลัยที่เราจบอะนะครับยังไงก็ต้องได้รับการรับรองจากกพ.อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่า มหาลัยที่เราเรียนแล้วเราจบเนี่ยนะครับกพ.เขาไม่รับรองเนี่ยมันจะใช้ในการสอบราชการไม่ได้ นะครับ อ่ะอันนี้เล่าแล้วก็คือว่าเป็นผู้ที่สอบผ่านภาคก ของกพ.นะครับหรือ นะครับหรือ เคยสอบผ่าน ของศาลปกครองไว้แล้วนะครับอันนี้ก็ สมัครสอบได้ แต่ว่ารอบนี้เขาจะสอบเฉพาะภาคขออย่างเดียวนะ จะไม่มีการเปิดสอบภาคกอให้ นะครับ จะต้องผ่านภาคกอมาก่อน รับสมัครสอบเนี่ยนะครับ 26 สิงหา <coughs> นะฮะ จนถึงวันที่ 13 กันยายนนะครับ สมัครทางเน็ตนะ สมัครทางเน็ต เดี๋ยวแนบลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับ สมัครทางเน็ต แต่ว่าตอนนี้เข้าไปดูในเว็บแล้วนะครับ เว็บสมัครแล้ว ยังไม่มีการลงข้อมูลให้ แต่ว่าเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้แล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็เอกสารต่างๆ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวไปดูเองนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะสอบ นะครับ ก็สมัครทางเน็ตจ่ายเงินกับธนาคารนะครับ ค่าสมัครสอบบวกค่าบริการทุกอย่างแล้ว 400 บาท นะครับ 30 บาทเป็นค่าบริการของธนาคารกรุงไทย นะฮะ <coughs> เนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะแนบลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ สำหรับคนที่จะสมัครสอบเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ต้องอ่านหนังสือสอบอะไรบ้าง เขาบอกว่าเป็น ข้อสอบข้อเขียน นะครับ 200 ข้อ 200 คะแนน เป็นข้อเขียนแบบอัตนัย เท่าที่เข้าใจนะ อัตนัยนี่คือการเขียนนะ การเขียนบรรยาย นะครับ ดูว่า มีความเขี้ยวอยู่เหมือนกันนะ เท่าที่ดู เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน มีความเขี้ยวเหมือนกันนะ ดูคำนี้ฮะ เขียนและแปลภาษาอังกฤษ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ต้องมีพื้นภาษาอังกฤษพอสมควรเลยตรงนี้ เห็นไหมครับ เขียนและแปลภาษาอังกฤษ นะครับ ส่วนข้อ 1 2 3 4 เนี่ย เป็นกฎหมายทั้งนั้นเลย กฎหมายล้วนๆเลยนะครับ กฎหมายมหาชน กฎหมายปกครอง กฎหมายจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง นะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง แล้วก็พรบความรับผิดทางละเมิด นะครับ ดูตรงนี้นะ สอบข้อเขียนแบบอัตนัย นะครับ จะไม่ใช่ปรนัยนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือข้อเขียนแบบอัตนัยก็คือเป็นการเขียนบรรยาย นะครับ เป็นการเขียนบรรยาย อันนี้ก็ต้อง เป็นข้อสอบอีกแบบหนึ่งนะ ที่ผู้สอบนะจะต้องดูให้ดี นะครับ อันนี้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการ สอบการอะไรพวกเราไปดูต่อได้ นะครับ ขอดูคะแนนได้อะไรได้เนาะ ดูแล้ว นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้ก็ผมก็เพิ่งเห็นนะว่ามีการสอบเป็นแบบอัตนัยเป็นแบบข้อเขียนบรรยายนะครับ รอดูแล้วกันนะถ้าใครสนใจ นะครับ แต่ว่างานดีเงินดีแน่นอนหน่วยงานนี้นะครับ มีแต่คนอยากเข้ามีแต่คนอยากได้ แต่ว่าจำกัดวุฒิเฉพาะนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็รับเฉพาะคนที่ผ่านภาคกแล้ว หรือคนที่ผ่านภาคกของสำนักงานศาลปกครองแล้วเท่านั้น นะครับ จะไม่มีการเปิดสอบภาคกพิเศษใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับอ่ะเล่าให้กันฟังว่ากันไปเป็นข่าวสอบราชการที่อยากจะเอามานำเสนอนะครับ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ใต้ description ของคลิปนี้ ใครสนใจก็ไปดูกันต่อนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ